นิทานอีศกเรื่องเจ้ากาดำการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีกาตัวหนึ่งอาศัยอยู่บนต้นไม้ใหญ่โดยมีสนามเล็กๆอยู่เบื้องหน้าในนั้นมีหงขาวตัวหนึ่งว่ายวนเหนือน้ำอยู่เจ้ากามองเห็นหงตัวนั้นมีขนสีขาวดังหิมะแตกต่างกับสีขนของมันที่ดำราวกับทานกาจึงลองตะโกนออกไปว่า ท่านหงขาวผู้งดงามช่วยแนะนำวิธีให้กับข้าได้ไหมว่าทำเช่นใดถึงได้มีขนสีขาวเช่นนะท่านแต่หงตัวนั้นบอกว่าข้าก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะเกิดมาข้าก็มีขนสีขาวเช่นนี้แล้วจากนั้นก็ว่ายน้ำหาอาหารกินต่อไปเช่นเดิมหลังจากจ้องมองหงขาวด้วยความอิจฉายอยู่นาน วันหนึ่งเจ้ากาก็นึกอะไรขึ้นมาได้โดยคิดว่ามันสามารถมีขนสีขาวอย่างหงถ้าลองใช้ชีวิตแบบเดียวกันเจ้ากาจึงวางแผนที่จะแหวกว่ายอยู่ในน้ำทั้งวันบ้างว่าแล้วจึงตัดสินใจและทิ้งรังบนยอดไม้แล้วบินด่อนลงไปอาศัยในหนองน้ำโดยกินสาหร่ายและพืชน,น้ำอย่างที่หงทํทำวันแล้ววันเล่าเจ้ากาเอาแต่แช่ตัวอยู่ในน้ำตลอดทั้งวัน แต่ขนก็ยังมีสีดำอยู่เช่นเคยหลายครั้งที่เกือบจะจมน้ำอีกครั้งการที่พยายามกินสาหร่ายก็ไม่สามารถทำให้อิ่มท้องได้เลยไม่นานนักเจ้ากาก็เริ่มผายผอมลงผงขาวเห็นดังนั้นก็ให้คำแนะนำไปว่ากลับบ้านของเจ้าไปเถิดเดี๋ยวเจ้าก็จะแข็งแรงขึ้นแต่คราวนี้กาไม่ยอมฟังเสียงของหงแม้จะยากเหลือเกินที่อีกาจะอาศัยอยู่ในน้ำ แต่เจ้านกน้อยก็พยายามอย่างหนักที่จะมีชีวิตอยู่ถึงอย่างนั้นก็ดูเหมือนทุกอย่างจะยิ่งเลวร้วายลงเรื่อยๆวันหนึ่งหลังจากต่อสู้มานานกาดำก็อำลาโลกนี้ไปผงขาวได้แต่สงสารเพราะถ้าเจ้ากาเชื่อฟังคำเตือนในวันนั้นเขาก็คงมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกนานนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจงพอใจกับสิ่งที่ตนเองมีอยู่ เพราะการเปลี่ยนแปลงนิสัยไม่อาจแก้ไขสิ่งที่ธรรมชาติให้มาได้